มือของแม่ในวันที่ผมอายุ 12 ผมอายุ 12 ปีในปีที่พ่อจากพวกเราไปอย่างกระทันหัน บ้านหลังเล็กที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับเงียบลงราวกับมีใครปิดสวิตช์ไฟทั้งหลัง แม่ของผมกลายเป็นเสาหลักเพียงต้นเดียวของครอบครัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมเริ่มเห็นแม่ในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกเช้าแม่ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เธอหุงข้าวเตรียมกับข้าวง่ายๆใส่ปิ่นโตแล้วออกไปทำงานรับจ้างในตลาดแม่ไม่เคยบอกนะว่าเหนื่อย แม้มือจะหยาบดำคล้ำจากการทำงานหนักผมในวัย 12 ไม่เข้าใจทั้งหมด รู้เพียงว่าแม่กลับบ้านช้าและรอยยิ้มของแม่ดูบางลงทุกวัน ผมเริ่มช่วยแม่เท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้ หลังเลิกเรียนผอมาจะไปช่วยล้างจานที่ร้านข้าวแกงใกล้บ้าน ได้ค่าแรงเล็กน้อยผมไม่เคยบอกแม่ว่าทำงานเพราะกลัวแม่จะไม่ยอมแม่อยากให้ผมตั้งใจเรียน เธอมักพูดเสมอว่าแม่ลำบากได้แต่ลูกต้องไม่ลำบากเหมือนแม่ วันหนึ่งแม่ป่วยหนักแต่ยังฝืนไปทำงานผมเห็นแม่ไอจนตัวสั่นในตอนกลางคืน ผมทำได้แค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าผากให้แม่ น้ำตาผมไหลโดยไม่รู้ตัวเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกกลัวการเสียแม่ไปมากกว่าสิ่งใดในชีวิต เช้าวันถัดมาผมตัดสินใจไม่ไปโรงเรียนผมบอกครูว่าขอลาเพื่อดูแลแม่จากนั้นผมเอาเงินเก็บเล็กน้อยไปซื้อข้าวต้มให้แม่ แม่มองผมด้วยสายตาที่ทั้งตกใจและซึ้งใจ เธอพยายามลุกขึ้นแต่ผมจับมือแม่ไว้แน่น ลูกโตแล้ววะนะ แม่พูดเสียงเบาน้ำตากลอคำนั้นทำให้หัวใจผมเต้นแรงผมไม่อยากโตเร็วแต่ผมอยากเข้มแข็งเพื่อแม่ หลังจากวันนั้นแม่ยอมพักงานชั่วคราวผมช่วยดูแลบ้านมากขึ้นเรากินข้าวง่ายง่ายแต่กินพร้อมหน้ากันทุกมื้อแม่เริ่มเล่าเรื่องอดีตให้ฟังเรื่องตอนแม่ยังเด็กเรื่องความฝันที่แม่ไม่เคยได้ทำผมเพิ่งรู้ว่าแม่เองก็เคยเป็นเด็กผู้หญิงที่มีรอยยิ้มสดใสและความหวังเต็มหัวใจ เมื่อแม่หายดีแม่กลับไปทำงานอีกครั้งแต่คราวนี้แม่ไม่ฝืนเหมือนก่อน ผมตั้งใจเรียนมากขึ้นเพราะผมรู้แล้วว่าทุกหยาดเหงื่อของแม่มีความหมาย ผมอยากเป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ภูมิใจ วันรับผลการเรียนผมได้เกรดดีเป็นครั้งแรกแม่ยิ้มทั้งน้ำตาเธอกอดผมแน่นกอดที่อบอุ่นเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนในวินาทีนั้น ผมรู้ว่าความลำบากของเราไม่ได้หายไป แต่ความหวังของเราชัดเจนขึ้น วันนี้ผมยังจำมือของแม่ได้ดีมือที่หยาบแต่มั่นคงมือที่พยุงผมในวันที่ผมยังเป็นเด็กชายวัย 12 มือที่สอนให้ผมรู้ว่าความรักไม่ต้องเอ่ยคำใหญ่โต แค่ไม่ยอมปล่อยมือกันแม้ในวันที่ยากที่สุดนั่นก็เพียงพอแล้ว